มาแล้วจ้า รัฐบาลไทย ดุ่ยภรัญ แอดเอื้อยหล่า พี่จุกให้โชค ฟ้าวเบิ่งฟ้าวหาลอตเตอรี่ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้า ก็มาพ้อกับแอดมินในวันที่อังคารที่ 6 มิถุนายนเนาะจ้ะ แอดมินก็มีแนวทางดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขปังๆ แนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของดุ่ยภรัญ ต่อด้วยแนวทางของแอดเอื้อยหล่า พี่จุกให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 เนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ กันเนาะจ้ะ ส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นกันที่แนวทางของดุ่ยภรัญกันก่อนเลยจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด 3 ตัวเนาะจ้ะ นั่นก็คือตัวเลข 013 173 183 แล้วก็ 283 เนาะจ้ะ ต่อด้วย 483 ต่อด้วยชุด 2 โต 01 13 18 83 และ 73 จ้ะ เน้นให้ชุด 2 โตไปที่ 01 83 และ 73 เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของดุ่ยภรัญ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดเอื้อยหล่ากันต่อเลยจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 1 มิถุนายน เพิ่นก็ให้เข้า 2 ตัวล่างเนาะจ้า นั่นก็คือ 09 เพิ่นให้มาแนวทาง 2 ตัวบนเนาะจ้า แต่ว่าเลขลงล่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าให้เข้าเช่นเดียวกันเนาะจ้า เพราะว่าแนวทางตัวเลขก็ต้องขึ้นเหนือล่องใต้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 16 มิถุนายน 2566 กันต่อเลย แอดเอื้อยหล่าเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก 6 เด้อพี่น้องเด้อ บนวิ่ง 6 ชุด 3 ตัวที่ให้มาก็คือ 806 206 และ 106 จ้ะ เน้นให้ 2 ตัวบนแดงๆ 06 จ้า ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างให้วิ่งล่างที่หลัก 7 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่างหลัก 7 ซึ่งก็ได้แก่ 07 37 และ 57 แนวทางแอดเอื้อยหล่า แคปเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า งวดที่ผ่านมาให้เข้า 09 เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของพี่จุกให้โชคเนาะจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางน้องใหม่ แอดมินก็บ่เคยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันจักเทื่อเนาะจ้า ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 1 มิถุนายน เพิ่นก็ให้เข้า 2 ตัวบนเนาะจ้า นั่นก็คือ 27 72เด้อพี่น้องเด้อให้ตัวเด่นมาที่หลัก2ก็ให้เขา27 72มาเบิ่งต่อกันที่16มิถุนายนกันต่อเลยจ้ะพี่จุกให้โชคงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก8นะจ้ะเด่น8ชุด2ตัวที่ให้มาก็คือ89 81 89 81เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุด3ตัว698และ819จ้ะพี่จุกให้โชค มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเศรษฐีมั่งมีเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายน2566ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่หลัก1หลัก2แล้วก็หลัก6เนาะจ้ะ126เน้นให้หลัก1เด้อพี่น้องเด้อ ชุด3ตัวที่ให้มาก็คือ710 720 760 815 825และ865จ้ะ ต่อด้วยชุด2ตัวหลัก1ก็มี10 15 17 18และ19จ้ะต่อด้วยหลัก2 20 25 27 28และ29ต่อด้วยหลัก6ให้ไปที่60 65 67 68และ69เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยเลขระวังเบิ้ลเนาะจ้ะให้ไปที่11 22และ66จ้าระวังเบิ้ล11 22และ66แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของดุยภรัญแอดเอ่ยลาพี่จุกให้โชคเศรษฐีมั่งมีนะจ๊ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเนาะจ๊ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า